ราศีกันย์ค่ะ มาดูที่หัวข้อแรกเลย หมวยขอเริ่มเป็นการงานนะคะ การงาน จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชาวกันนะ เริ่มค่ะ8เหรียญค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวเลย งงหัวไม่ขึ้นเลย เพราะว่าเร่งหาเงินนะคะ Make money อัศวินถือเหรียญ The Wheel of Fortune เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นมากๆนะ อัศวินถือถ้วย เพราะคุณนะก็ดูแลรักใส่ใจในเรื่องของการงาน แล้วก็คนรอบข้างลูกน้องบริวารได้เป็นอย่างดี The Sun เลยเจริญรุ่งเรืองมาก คือปังที่สุดเลยอ่ะ The Sun เนี่ย อาจจะต้องเหมือนแบบ contact กับที่มัน worldwide ที่มันใหญ่มากขึ้นหรือต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเห็นไหม จุดพลุรอเลยค่ะ เตรียมรับการฉลองได้เลยประมาณนี้ มา โกยไปข้างๆ ต่อมาค่ะ หัวข้อของการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ลัคนากัน ให้แม่นยำดูที่ลัคนานะจ๊ะทุกคน 6 ดาบค่ะ อัศวินถือไม้เท้า 10 ดาบ ราชาถือถ้วย ราชาถือไม้เท้า ใต้สำรับเป็นเด็กถือดาบค่ะ ก็คุณน่ะเดินหน้าต่อในเรื่องของการหาเงินนะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมา10ดาบเนี่ยจะเหมือนแบบแย่มากในเรื่องของการเงินแย่จริงๆ แต่ว่าคุณน่ะก็ยังแบบลุกขึ้นมาเร็วอ่ะ มีคนคอยช่วยเหลือผลักดัน เป็นผู้ชายที่หน้าที่การทำงานใหญ่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็คอยให้ความมั่นคงกับคุณ ขอให้คุณน่ะเหมือนแบบบอกปัญหาบอกกล่าวเขา เดี๋ยวเขาก็เหมือนแบบจะบอกไกด์ไลน์ให้คุณทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ จัดการให้มันเสร็จไปในเรื่องของปัญหา แล้วก็สามารถช่วยเรื่องการเงินได้อย่างเงี้ยค่ะ คือการไม่ต้องให้ช่วยอะไรมากหรอก แค่บอกถึงปัญหาเดี๋ยวเขาก็ลุยหาเงิน แล้วก็จัดการเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีเองประมาณนี้ มาสุดท้ายในเรื่องของความรักค่ะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะ 7ถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ The Empress ค่ะ 8ไม้เท้า 2ไม้เท้า 4เหรียญค่ะ คุณมีการวางแผนจะ ทำให้ความรักของคุณดีขึ้น เช่นหาเงินหรือว่า support คนรักได้เป็นอย่างดีนะ แล้วคนก็ดูแลตัวเองได้ดีด้วย แล้วก็คนรักได้เป็นอย่างดี อันไหนที่แบบมีเวลาว่างก็จะเหมือนแบบจัดการพุ่งไปหาไปทำ แล้วก็พาคนรักไปเที่ยวอะไรเงี้ย แค่รอคอยจังหวะและโอกาสอย่างเดียว คุณน่ะเป็นคนมั่นคงในเรื่องของความรักมากเลย ถึงแม้ว่าบางคนนะอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ไม่วอกแวกเลย มีความซื่อสัตย์เนาะ รักเดียวใจเดียวประมาณนี้ค่ะ คำตอบนางฟ้าจะให้คำตอบในเรื่องของความรักว่าอย่างไรบ้างนะคะ ของกัน Within the next few weeks ค่ะจำนวนสัปดาห์ Reconsider in the near future ค่ะ แถมอีกใบ Opportunity ง้อสำเร็จ ได้เลย จะมีการวนกลับมาที่คบกันได้ยาวนานและดีขึ้นกว่าเดิม ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ ขอแค่ ให้คุณอะ ชัดเจน แล้วก็ตั้งใจที่จะมีเขา คุณจะได้รับชัยชนะอันนั้นแน่นอน คือ ไม่ใช่แค่คุณ happy อะต่างฝ่ายต่าง happy แล้วก็มีความสุขขึ้นมากเลย จริงๆ มา ดูซิว่าลัคนาราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกันบ้างนะคะ Aries ค่ะ ราศีเมษเป็นธาตุไฟ Pisces ค่ะ ราศีมีนเป็นธาตุน้ำ Libra ค่ะ ราศีตุลเป็นธาตุลม ก็ขอจบชาวกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จทั้ง 3 หัวข้อเลยนะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย